อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับผมขอให้พี่พี่สื่อทุกคนมีความสุขมากๆในแคสเซีแล้วก็หวังว่าพวกเราจะมีโอกาสได้มาร่วมงานที่มีโจ
พี่นุนิวครับเรียกว่าบัตร fan meet ของเราหมดลงอย่างรวดเร็วมากความรู้สึกณตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังคงดีใจตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าบัตรหมดถึงตอนนี้ก็ยังดีใจอยู่ครับ
ต่อต่อไปอีกแล้วกันนะครับ ครับผม
แล้วก็อยากบอกทุกคนว่า
ติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ ครับเอ่อผลงานติดตามได้
ตอนนี้บัตรออนไลน์ก็ยังขายอยู่นะครับ <laughs> ทุกคนยังสามารถซื้อได้นะครับ
โซเชียลมีเดียครับ
แล้วก็อยากบอกว่าผมก็ตั้งใจทำมาก
Twitter ไอ จี Facebook TikTok
ๆ เลยแล้วก็
พิมพ์เอ้ย
รู้สึกว่า มันเป็นครั้งแรกของผมครับ
เอา PROXIE
เป็นแฟน มีตติ้งคอนเสิร์ตในวันเกิดครั้งแรกของผมเลย
dot official ครับแล้วก็ ไอ จี กับ
ก็จะพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยครับ
TikTok ก็มี ส่วนตัวของเราครับ
ความพร้อมหรือเตรียมตัวอะไรตอนนี้มันขั้นตอนไหนการโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับอะไรของเรา
ถ้าพิมพ์ชื่อเราแล้วก็จุดเจอครับ โอ้โหดูไปที่ผมอยากจะโยกตามจังหวะการสั่นของ
ความพร้อมเหรอครับ ตอนนี้ก็คิดว่า ค่อนข้างพร้อมพอสมควรครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ
จะมีโชว์ที่สยามสแควร์
สองสามวันก็จะพยายามอุดรูที่ยังไม่พร้อมครับ
เออจริงๆถ้ามีโอกาสก็พวกเราก็ยินดีครับแล้วก็ฝากทุกคนติดตาม official ของเราเพื่อ
พี่ซีแน่นอนเนาะ guest คนพิเศษของน้อง
ครับ
เรายังไงบ้างครับความพิเศษที่จะได้เห็นกัน
ครับผม
หมายถึงว่าความพิเศษ
ขอบคุณคร
อ่า
เซอร์ไพรส์อะฮะ
ใช่คัรับ
บ
จริงๆ
โอเค
มีเซอร์ไพรส์ไหมก็
นะครับ
ไม่ได้ถึงว่าเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นแต่ก็มีครับผมก็มีของขวัญให้อยู่แล้วครับผมอย่างที่บอกไปมีสองอย่างแต่ไม่รู้ว่าหนูจะมองว่าเป็น
เออคุณแนทอะไรแนทแนทแนทเรื่องอะไรอยู่อะ อ๋อโอเคโอเคโอเค นะครับยังไม่หมดใช่ไหมเบลจิ
เป็นการเซอร์ไพรส์ไหมอะ
อืม
เออ
จริงๆไม่ต้องเซอร์
หนูก็รอดูกัน
อ่า
จริงๆไม่ต้องเซอร์ไพรส์ยังไม่โกรธเลย
เยอะกว่าอีกเนี่ย
ไม่ต้องมีอะไรให้ก็ได้
ใช้เองแล้วนะ
นุนิวคือ
อยากได้อยากได้
อยากได้เอง
แต่อะไรก็ไม่รู้ครับ
เออนุนิวคือยังไงตอนนี้ขั้นตอนการซ้อมการอะไรกับกับที่เขาเรามี
ครับ
part นี้บ้างหรือยังเอ่ย
อืมซ้อมกับเฮียเหรอครับ
อ่าครับซ้อมกับพี่ซีอะไรเงี้ย
ก็
ซ้อมกับเฮียมัน
ซ้อมกับเฮีย
มีมีบ้างครับ แต่คิดว่าหลักๆจะไปอัดแน่นโชว์น้อง เพราะว่าดูจากแบบตารางโชว์น้องคือแบบว่าเยอะมาก รับรองว่าทุกคนแบบต้องชื่นชอบมาก มีแบบว่าครบรสเลยครับผมใช่
ใช่ครับ แล้วก็ guest อาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับ
เฮียไม่ได้เป็น guest นะครับ ถ้าเห็นเฮียขึ้นเวทีเฮียไม่ใช่เป็น guest
เอาแล้วเป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรนุนิวให้เฮียเป็นอะไรครับคนพิเศษ
เฮียเป็นอ๋อ
guest คนพิเศษ
อันนั้นเป็นอยู่แล้วครับ
พูดว่าอะไรนะ
ไม่ไม่มีอะไร
พูดว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไร
เป็นอยู่แล้วคนพิเศษเป็นอยู่แล้ว
เออ
เออคือพอบนเวทีมันก็จะยิ่งเพิ่มความพิเศษไปเนาะ
เป็นเป็น backstage ครับ <laughs> สรุปว่าเป็น backstage ยกของอยู่
<laughs> ไปเป็นทีมเบื้องหลังทีมเบื้องหลัง
เอออ่ะอย่างใกล้จะถึงแบบวันเกิดของนุนิวแล้วด้วย
ครับ
ครับปีนี้เรามี plan หรืออะไรยังไงบ้าง
อืมจริงๆก็มีคุยไว้กับพี่ออฟแล้วก็เฮียครับ ว่าจะชวนพี่ออฟกับเฮียไปทำบุญครับ แล้วก็อยากจะ อันนี้ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ชวนปามาเลยครับ แต่คิดว่าอยากจะชวนพี่ออฟกับเฮียไปกินข้าวกับปามา
อ๋อพี่ซีอะครับชวนไหมเอ่ยวันเกิดก็จะไปทำบุญ
วันเกิดครับ
วันเกิดหนู
อ่า
ก็
จะไปทำบุญชวนพี่ซีด้วยไหม
ไปทำบุญไหมแล้วก็แบบว่า
ไปทำบุญกับน้องเขาได้ไหม
เออไม่ค่อยรู้เรื่อง
หมายถึงว่าพี่ซีชวนพี่ซีจะไปทำบุญด้วยไหมวันเกิด
ทำบุญด้วยไหม
อ่าไปด้วยไหมครับ
วันลงขึ้นรู้กัน
<laughs> อะไรอ่ะ
<laughs>
ไม่ไปเหรอ
เออ
อ้าวไปสิ ไม่รู้หรอ
<laughs>
ยังไม่ได้คุยกันเหมือนกันครับผมแต่ไม่รู้หรอว่าเฮียต้องไป
โอ้
ไปครับไปไป
เราก็รู้กัน ปีนี้อยากได้อะไรไหมนุนิว
อยากได้อะไรไหมล่ะครับ
อยากได้อะไรไหม
จริงๆ จริงๆก็ไม่ได้อยากได้อะไรเลยครับแค่แบบว่า
อ่ะเดี๋ยวก็
แค่เฮีย น่ารักน่ารักแบบนี้ทุกวันก็
วันเกิดวันเกิดอยากได้อะไร
ก็มีความสุขแล้ว
อ้าววันนี้หมายถึงเฮียใช่ไหม
หมายถึงพี่หน่อยเฮียล่ะเฮียบอกได้วันเกิด
โอ้ ผมไม่อยากได้อะไรเลย ครับไม่อยากได้อะไรเลย
เสียงดังเสียงดังมาก
เสียงดังนิดนึงครับอาจจะแบบว่า
มาก แจ็คสันหวัง ไปเจอพี่แจ็คเมื่อวานนี้ไปเจอพี่แจ็คเป็นไงบ้างพี่แจ็คพี่แจ็คสัน
อ๋อ เจอพี่แจ็คเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างความรู้สึกหน่อย ปลื้มขนาดไหน
คนที่ตื่นเต้นกว่าผมคือเจมส์สุครับผม
พี่เจมส์
แต่แต่เรารู้สึก ดีใจมากๆรู้สึกว่าเขาเขาเป็นไอดอลอ่ะเรารู้สึกว่า ดีใจที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้ตามเราดูเกาหลีแต่ไม่ได้แบบตามเกาหลีเยอะขนาดนั้นแต่แจ็คสันหวังเป็นคนที่เราชอบ taste ชอบเพลงชอบการเต้นหรือว่าความความทุกอย่างที่เป็นเขาอ่ะเราได้มีโอกาสมาถ่ายรูปรู้สึกแบบดีใจมากๆเลยครับผมชอบมากๆรู้สึกอยากขอบคุณทีมหวังด้วยที่ พี่แจ็คที่รับเชิญพวกเราแล้วก็ได้ไปกันแบบเต็มสูบหนูด้วยเนาะขอบคุณมากๆครับผม
ครับ
เอฟ ซี นะครับพี่แจ็คสันหวัง
อ๋อได้คุยอะไรไหมล่ะครับจริงๆตอนแรกอะผม อยากจะพูดกับพี่แจ็คว่าผมอะชอบผลงานพี่แจ็คมากเลยเป็นภาษาจีนครับแต่ว่าตอนนั้นมันแบบตื่นเต้นอะแล้วมันก็ลืมครับก็เลย พูดไปกับพี่แจ็คว่าแบบเอ่อ我会说中文นะแบบผมพูดภาษาจีนได้นะครับแล้วพี่แจ็คก็ถามว่าอ่ะโชว์ไหมล่ะผมก็เลยบอกว่าผมเรียนภาษาจีนครับแล้วพี่แจ็คก็เลยมากอด
ความเป็นกันเองของพี่แจ็คสันหรือว่า energy พลังบวกในการทำงานเราสัมผัสได้เราอยากเอาอะไรจากพี่เขามาเป็นแบบอย่างไหมครับ ความเป็นกันเอง ความเป็นกันเองแล้วก็แบบการทำงานแบบเป็นสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าพี่แจ็คเขาแบบ มีมีเป็นคนที่มีสไตล์มีสไตล์มากๆเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบออกผลงานอะไรมาก็ผมรู้สึกว่าชอบอ่ะชอบชอบสไตล์ของพี่เขามากๆเลยพี่เขาก็หล่อมากๆด้วย ก็เป็นไอดอลคนหนึ่งเลย
เฮียไม่หล่อ ไม่สู้ไม่สู้ครับผมไม่สู้ครับพี่แจ็คหล่อจริงครับ
ได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะความเป็นกันเองความอะไรของพี่แจ็คสันคือดีมาก
โหเป็นกันเองเป็นกันเองมากเลย อย่างตอนอย่างตอนที่คุยกันพี่แจ็คก็เข้ามากอดตอนแรกไม่คิดว่าพี่แจ็คจะเข้ามากอดด้วยครับเป็นกันเองมากๆเลย
ความรู้สึกตอนที่พี่เขามากอดมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ดีใจมากเลยครับแบบว่า โอ้แบบ ไม่คิดว่า จะจะได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่ได้กอดพี่แจ็ค
พี่ซีเราได้คุยหรืออะไรไหมเห็นเราก็จะคุยได้คุยได้ไหม
ผมผมชมพี่แจ็คอย่างเดียวเลยครับผมบอกว่าเก่งมากหล่อมากแล้วก็แบบว่า so proud of you ม แบบว่า คือเรา respect ในทุกอย่างของเขาอ่ะใช่เหมือนเป็นไอดอลที่เราชื่นชอบเราก็รู้สึกแบบดีใจมากๆครับผมแล้วก็พี่แจ็คอย่างที่หนูบอกว่าพี่แจ็ค nice มากก็คือแบบว่า nice จริงๆครับผมแล้วก็ทุกวันทุกคนอาจจะเห็นคลิป ผมชอบเขาเวลาเขาแบบ ขอบคุณแฟนคลับมากเวลา ขอบคุณแบบทั่วทิศทางหรือว่าล่าสุดที่เห็นคลิปขอบคุณอะไรเงี้ยที่นั่งขอบคุณผู้เขาขอบคุณอ่ะรู้สึกแบบว่าตื้นตันใจแทนมากๆครับผมก็ขอให้พี่แจ็คมีความสุขแล้วก็ดังๆปังๆครับผมรอติดตามดูผลงานพี่แจ็คสันหวังเสมอครับผมและชอบทีมหวังดีไซน์มากครับผมใช่
งานดีเยี่ยมมากเลยเนาะเมื่อวานเนาะ
ชอบมาก
อืม
เป็นแบบ ทีมหวังดีไซน์ก็เป็นเป็น inspiration ในการทำเสื้อผ้าผมเหมือนกันครับผม้
โอ อ่ะมาถึง fan meet ต่างประเทศของเราบ้างแล้วก็ของทั้ง หกคนบ้าง จะมีไปที่ไหนอะไรบ้างเอาคู่ของเราก่อนจะไปเวียดนามใช่ไหม
อ๋อใช่ครับก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะเดินทางไปเวียดนามแล้วครับไปไปจัด fan meeting ที่เวียดนามก็ตื่นเต้นครับอยากลองเจอแฟนคลับเวียดนามดูสักครั้งหนึ่งครับ
เตรียมภาษาแบบเวียดนามหรืออะไรบ้างยังพี่ซีพี่นุนิวเรายัง เราพูดหรืออะไรภาษาได้บ้างยังครับ
ก็คิดว่าก่อนก่อนไปเราต้องเตรียมแน่ๆอยู่แล้วครับ Xin chào
อย่าง
อ๋อ
Xin chào
Xin chào ครับ
อ่า
สวัสดีใช่ไหม
อ่า แต่นอกจากนี้หกคนก็เดี๋ยวจะมีไปที่ญี่ปุ่นด้วยทั้งทีมเลยทั้งแก๊งเลย
ใช่ครับผมก็ก็มีคุยบ้างครับผมถ้าแบบว่าเรื่องราวแบบ
ใช่ครับ
ผ่านไปได้ด้วยดีก็น่าจะไปครับผมเพราะว่าอยากไปอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น fan meet ที่ญี่ปุ่นหรือว่าโปรเจกต์ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มี fan meet ญี่ปุ่นสองเมืองเนาะ
ครับ
ที่จีนก็ถ้าเหมือน ตอนเดือนตุลาก็น่าจะผ่อนปลนอะไรสักอย่างก็อยากไปที่จีน จริงๆมีประเทศไหนที่มีแฟนคลับพิชพายหรือว่ามีคนดูเราก็อยากไปทุกประเทศนะฮะ
ไปหมดเลยครับ
ใช่
ก็ติดตามชมกันได้เน้องทั้ง fan meet คู่ fan meet รวมแล้วก็แบบของพี่นิวด้วย
ได้
ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เป็นส่วน